มาค่ะทุกคนค่ะได้เวลากินข้าวเที่ยงแล้วค่ะข้าวเที่ยงตอน4 โมงเย็นเด้อทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> นางงามมาก่อนแล้วค่ะทุกคนตอน4 โมงเย็นตำส้มตำเผ็ดมากใส่พริกสด20 เม็ดสีแดงใจวาย <laughs> ไอ้นี่แกงอ่อมค่ะไม่ได้กินนานเนาะเครื่องในไก่ค่ะทุกคนค่ะกึ๋นตับแล้วก็หัวใจส่วนนี้ก็ปลาค่ะ เดี๋ยวจะบอกว่ามีปลาอะไรบ้างนะทุกคนเนาะข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆค่ะมากินด้วยกันค่ะ The time now 4 p.m. I'm going to have spicy green papaya salad, very spicy, and this one is seasoned chicken gizzard, chicken intestines curry and dry fish and sticky rice. Come join me, come come. มาทุกคน เริ่มจะร้อนแล้วจูนอ่ะเมื่อเช้ามันหนาวทุกคน จูนตื่น9 โมงเช้าจูนรู้สึกว่ามันหนาวจูนเลยใส่เสื้อหนาๆหน่อย อาบน้ำแล้วก็ใส่เสื้อหนาๆนี่ทุกคนมา ขอลงนี่ก่อนใส่มะเขือเปราะแกงอ่อมน้ำขลุกขลิกแมงหวี่เนี่ยจับกินซะบ่แซ่บใบผักชีชีลาวซื้อมาจากตลาดนัดวันอาทิตย์กึ๋นค่ะมาแข่งกันไหมพี่น้องบ้านอีกหลังยังไม่เสร็จเลยทุกคนใส่ปูดองเมืองสีพี่น้องเอ้ยโอ้ยขอโทษขออภัยเสียงค่ะสลัดของคุณสามีตามเคยค่ะส่วนที่นางเหลือไว้ก้นถุงต้องช่วยนางกินให้หมดตอนจุนกำลังทำกับข้าวในครัวก็ไม่พากันเจาะพอจุนมานั่งกินถึงจะเจาะปลาหมึกคนมาจากเมืองไทยนั่นแหละแซ่บข้าวเหนียวจุนพรมน้ำเยอะไปความที่กลัวว่ามันจะไม่นี่ค่ะ <laughs> กลัวแต่ไม่นิ่ม ความที่ย่านว่ามันสิบ่นิ่ม แมงหวี่ ทุกคน ตำบักหุ่งแซ่บ พริกแดงเยอะ ที่ยังไม่เอาใส่ช่องแข็งอะค่ะ จูนเลยตำแต่พริกแดง โอ้ยเนาะ สู ปลาชิโกะ ปลาสร้อยขาว ปลาขาวสร้อยกาฬสินธุ์ ตอนนางงามบ่กินก็บ่พากันเฮ็ดเนาะ <laughs> หลายวันแล้วยังสวย พี่น้อง แล้วดีค่ะ ซื้อมาหลายวันแล้ว ฝ่อนิดนึง ปลาหวานแบบใส่งา ปลาหวานแบบธรรมดาค่ะ จุนย่างในเตาไร้น้ำมัน โอ้ยเนาะ ตอนข้อยเฮ็ดกับข้าว พวกเจ้าส่งสิพากันกินข้าวแน่นอน <laughs> คงพักเที่ยงกินข้าวกันแน่เลย พอจูนเริ่มกินเขาก็เริ่มทำงานต่อ แดดดีดี จูนกินทั่วถึงยังทุกคน จูนตั้งใจจะกินให้ทั่วถึงทุกอย่าง ส้มตำจูนนะ <laughs> คนอื่น ไปตำต่อท้ายโดยไม่ต้องใส่พริกได้เลยค่ะ ตำต่อจากจูน เพราะมันเผ็ดคักพี่น้อง นี่แหละ ว่าแม่นโรคแม่ญิงใกล้สิมาละบ่นี่ คืออยากกินแบบนี้ อยากกินแบบเผ็ดๆ กรีนบัตตาเวียค่ะ บ่ได้ใส่กุ้งค่ะทุกคน คันได้ใส่กุ้งนี่ก็ห่อตามเคยค่ะ ของกินมันหลาย อยากกินหลายอย่าง ตอนแรกว่า นึ่งข้าวเสร็จสิเฮ็ดไข่ตุ๋น แต่ของกินเยอะแล้ว แมงหวี่ ทุกคนค่ะ คลิปที่จูนกินพวกเนื้อนะคะ สมัยก่อนจูนไม่กินเนาะทุกคนเนาะ ไม่ได้กินหลายปีมาก ที่ไม่กินเพราะว่าสมัยนั้นเนาะ ตั้งแต่อายุ 25 เพราะมันมีกลิ่นแรงทุกคน ช่วงจูนเบญจเพสน่ะ <coughs> จูนรู้สึกมันมีกลิ่นแรง จูนไม่ได้นับถืออะไรเลย แต่เพราะร่างกายจูนมันแอนตี้ค่ะ จูนเลยไม่กินทุกคน จนมาเริ่มกินเมื่อปีที่แล้วค่ะ ชินกับที่นี่ คนที่นี่กิน แล้วเนื้อที่นี่ มันก็ไม่เหมือนเนื้อบ้านเราด้วย มันคนละสายพันธุ์กันเนาะ นั่นแหละค่ะ จูนก็ไม่ได้กินบ่อยค่ะ ทยอยกินบ้าง เริ่มกินบ้าง คนอื่นกินด้วยเราก็กินอ่ะ ประมาณนี้ค่ะ แต่ก่อนที่จะไม่กินอ่ะ ก็กินมาแล้ว ตอนเด็กๆก็กินมา แต่ตอนอายุ 24 25 มันเริ่มรู้สึกเหม็น แล้วร่างกายเรามันรับกลิ่นไม่ได้ แล้วมันเวียนหัว เวียนหัวแล้วก็ออกอะค่ะ นั่นแหละ เลยไม่กินมาตั้งแต่ตอนนั้น พออยู่นี่ สามีก็กิน ทุกคนก็กิน เพื่อนๆก็กิน อันแข็งหน่อย เลยกลายเป็นว่าชินกับกลิ่นมันค่ะ แล้วกลิ่นเนื้อที่นี่ก็ไม่เหม็นสาบด้วย คนละแบบกันที่เมืองไทยเลยค่ะ กลิ่นคนละแบบเลย จูนก็เลยกินได้ค่ะ กินได้แต่ไม่ใช่ว่าเก่ง ถ้าให้เลือกกินเนื้อหมูกับเนื้อวัวก็ยังเลือกเนื้อหมูอยู่ดีค่ะ <laughs> ถ้าให้เลือกเนื้อหมูกับเนื้อแกะ ก็เลือกเนื้อ เอ้ย ถ้าให้เลือกเนื้อวัวกับเนื้อแกะ ก็ยังเลือกเนื้อแกะอยู่ดีค่ะ ประมาณนั้นแหละค่ะ ตับ ข้าวติดมือ จูนรำคาญเสียง ตอนเช้า บางวันทุกคน ตรงหัวเตียงนอนจูนค่ะ ห้อง บ้านถัดไปอ่ะ โอ้ยเจาะอย่างเงี้ยค่ะ อาทิตย์ที่ผ่านมาพ่อปู่แม่ย่ามา เขายังบอกเลยโอ้ยเสียงดังมาก ฉันนอนไม่ได้ ต้องรีบตื่น 8 โมง โมงครึ่งอ่ะ เขาเริ่มทำงานแล้วอ่ะ เขาเริ่มสตาร์ทแล้ว เริ่มเจาะผนังแล้ว โอ้ทุกคน อันนี้ก็ฮ้อน อันนั้นก็เผ็ด ได้กินอย่างละนิดอย่างละหน่อย เพราะอันนั้นก็อยาก อันนี้ก็อยาก ข้าวกันเหนียว โอ้ย มีแต่แนวให้ติมื้อนี่ แต่ทั้งหมดทั้งมวลคืออร่อย <laughs> กับข้าวสามีจูนไม่มีแล้ว สงสัยคืนนี้จูนจะทำไข่เจียวให้เขากิน ไข่เจียวใส่หอมใหญ่ ใส่ไอ้นี่ค่ะ มะเขือเทศ ส่วนจูนถ้าจะกิน อาจจะกินอันเก่า <laughs> เผ็ดกับเผ็ด แซ่บกับแซ่บ ต้องเอาให้หมดสลัด ว้าว ทุกคนจ๋า จูนจะนั่งกินต่อ ดับเผ็ด แต่จูนจะขอลาไปก่อนค่ะทุกคน ว้า เผ็ดทุกคน โอเคค่ะทุกคนค่ะ นี่รำคาญมากไอ้แมงหวี่เนี่ย คลิปนี้จูนทักทายเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> เผ็ด